ดีคร
ค่ะ
สวัสดีน้อง
สวัสดีคุณกิ๊ก
ับ
เจนน้องเจน
ครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
คุณผู้
ค่
ค่ะ
ชมด้วยครับโอ
ะ
ยังไงเล่าพี่ฟังซิความตื่นเต้นของพี่จะถามแต่เมื่อวานแล้วไม่กล้าโทรไป
้ คือเราเปิดสินค้าใหม่
อ๋อ
นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี
นี่ไง
แล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับ ก็คือ Hyunbin หรือว่าผู้กองสหายผู้กองของเรา
สหายผู้กองจาก
ขนลุก
นะครับผู้กองลีจองฮยอกนะฮะ
ซีรีส์ Cat Landing on You ใช่ค่ะ
คือบอกว่า
แล้วก็
ทุ่มทุนต้องพูดคำนี้เลย
ทุ่มทุน Crash Landing on You นะครับ
อ่ะ
ก็รู้สึกว่าจริงๆอ่ะเป็นโปรเจกต์ที่เราปิดเป็นความลับมาเกือบปี
โอ้
ตั้งแต่ซีรีส์เขา
ค่ะ
on เนี่ยเราเริ่มดิวมาแล้วนะฮะแล้วก็ติดหลาย
โอ้
ๆ อย่างติดโควิดด้วยการถ่ายทำด้วยอะไรเงี้ยแต่ท้ายที่สุดเมื่อวานเนี่ยก็ เข้าที่แล้วก็แถลงข่าวนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยวันนี้ก็เอามาฝากด้วยอันนี้คือภาพนะฮะที่กรี๊ดกันในไลฟ์ในทวิตเตอร์เนี่ยอะไรเงี้ยคือเราเปิดคลิปนี้นี่แหละว่าคือเราไม่บอกใครเลยรอบนี้เราไม่บอกเลยว่าเป็นใครนะครับ
อืม ฮะ
เซอร์ไพรส์
ครับ
ให้
จริง
แล้ว
ดูพร้อมกัน
ก็นับ 10 9 8 7 6 5 พอเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็กรี๊ดกันทั้งฮอเลย
อืม อันนี้เชนเลือกหรือว่าน้องเจนเลือกคะ
จริงๆก็ช่วยกันเลือก
ช่วยกันเลือกช่วยกันเลือก
<laughs> ช่วยกันเลือกครับ
โอ้น่ารัก
ใช่ นี่นะฮะก็อันนี้ต้องบอกว่าเป็น
ๆเออ
ครับ
สินค้าใหม่ของเรานะครับคือหลายคนน่ะอย่างที่บอกว่า
อืม
เวลาเราไปเที่ยวประเทศเกาหลีเนี่ยก่อนจะออกนอกประเทศเขาเนี่ยก็จะต้องมีแวะไปซื้อโสมแวะไปซื้ออะไรต่างๆ
อืม
ที่มันจะมีกล่องสีเงินกล่องสีทองเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วมันจะมีโลโก้อยู่ตัวหนึ่งก็คือโลโก้ตัวนี้ครับคือ Samsung Marine Insurance นะฮะ
อ๋อ
คือประเทศเกาหลีเนี่ยซัมซุงเขาจะเป็นแบรนด์ใหญ่นะครับ
ครับ
อืม
เขาก็จะมีทั้งปั๊มน้ำมันทั้งรถยนต์ทั้งอะไรต่างๆใช่ไหม
อ่ะใช่ใช่
อันนี้เนี่ยเป็นในส่วนของประกันนะฮะก็คืออันนี้ถ้าเกิดว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าตัวไหนมีตรงเนี้ย
ครับ
ก็คือได้รับการการันตีว่าโรงงานปลอดภัยซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหลายคนจะมี
อืม
question ว่าอ้าวต่างจากกระป๋องทองน้องใบเฟิร์นยังไงนะครับ
อ่ะ
เออกำลังจะถามเลย
คือคอลลาเจนของเราเนี่ยของน้องใบเฟิร์นเนี่ยจะเน้นเรื่องกระดูกในเรื่องคอลลาเจน type 2ที่บำรุงลึกนะฮะ
ที่ข้อ
แต่ตัวนี้จะเน้นเป็น
อืม
beauty คอลลาเจนหรือว่าคอลลาเจนที่ดูแลผิวโดยเฉพาะ
อ๋
นะครับ
อ๋อ
อ
คืออันนี้จะแบบโฟกัสเรื่องผิวเลย แล้วก็อย่าง Hyunbin พรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยก็อายุ
ครับ
40 กว่านะ แต่ก็ดูดีนะฮะดูผิว
อืม
anti aging นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ถือว่าอันนี้คือภาพแรกแล้วกัน
อืม
แล้ววันนี้ห้องข่าวบันเทิงได้จับเป็นที่แรก แล้วก็มีโควต้าด้วยนะฮะ
โอ้
เดี๋ยววันนี้เราจะจัดให้นะฮะ แต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกว่าใครอยากดูแลผิว
ย
อยากจะทานคอลลาเจนเจาะจงเฉพาะผิวกระป๋องนี้เหมาะมากๆนะครับซึ่งถ้าเจาะจงเรื่องพรีเซนเตอร์ครับต้องถามภรรยาเพราะว่าเป็นคนดิวมาฮะ
ครับ เออ
ใช่
อ๋อยังไงครับ
เพราะการทำงานกับต่างประเทศจะค่อนข้างที่จะยากต้องส่งเมลแล้วเขาก็จะต้องขอว่าแบบเอ้ยความเชื่อใจจากบริษัทเราก่อนก็คือเราก็ต้องส่ง
อืม อ่ะใช่
อืม
company profile ไป
อืม
ครับ
ซึ่งการส่งไปเนี่ยเขาก็ไปสืบมาว่าเอ้ยบริษัทเราเนี่ยก็คือเป็นอันดับต้นๆของแบรนด์อาหารเสริมในประเทศไทยเขาก็มีแบบความเชื่อใจประมาณหนึ่งเขาก็เลยให้เราส่งสินค้าไปให้เขาทดลองทาน
อ่ะ อ่า
อ๋อต้องให้เขาไป
โอ้โห
เขา
ทดลองทานจริงก่อน
ใช่พอเขาทดลองทานเสร็จเขาชอบเพราะว่าเฮ้ยทำไมคอลลาเจนมันใสแล้วไม่คาว
นี่ฮะระหว่างนี้ครับ
เออแล้วไม่มีกลิ่นด้วย
ไม่พี่
สหายผู้กองก็เจอความใสของคอลลาเจนเรา
ใช่
เออ
ด้วยนะครับ
เขางงไปเลยค่ะ
เพราะว่าพี่เราจะบอกว่าเราการันตีด้วยเมลเนี่ยไม่จะเป็นข้อมูลตัวลายลักษณ์อักษรเนี่ยก็ได้แต่นี่ต้องส่งไปให้ทดลอง
ใช่ค่ะ
ส่งไปให้ทดลองนะครับ
โอ้
เขาก็แบบว่าทำไมมันใส
คือทดลองกว่า 3 เดือนนะฮะ
โอ้
ใช่3 เดือนเขาติดต่อกลับมาเลยบอกว่าโอเคเขายอมรับที่จะเป็นแบบพรีเซนเตอร์ให้กับ
say yes เลยโอ้โ
ยอมรับ
เรา
ห
ใช่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วการทำงานเนี่ยก็ดีอบอุ่นมาก
โอ้
ครับ
นะครับ แล้วท้ายที่สุดเนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือวันนี้
ครับ
หลายๆคนจะรู้สึกว่าเอ้ยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ไม่กล้าทานนะครับ คือวันนี้เราเป็นทั้งคอลลาเจนอันดับหนึ่งของประเทศไทยในกระป๋องทองแล้วนะฮะ
ครับ
อืม
แล้วก็ได้ยอดการันตีจากทุกๆคนที่อุดหนุนกันมาแล้ว แล้ววันนี้เนี่ยสหายผู้กองนะฮะหรือ Hyunbin ของเราเนี่ยนะครับ ก็เชื่อมั่นใน amado แล้วนะ
ค่ะ
ครับ
ฮะวันนี้ก็ส่งความเชื่อใจเนี่ยมาถึงสตูแห่งนี้และการสดตอนนี้ห้องข่าวบันเทิงตอนนี้นะครับ
เฮ้ยแต่ผมได้ยินเมื่อวานเนี้ยว่าของแทบจะไม่เหลือแล้ว
ครับผม ไม่เหลือแล้วครับ
พูดชื่อไป
ใช่อันนี้
เรายังมีของให้แฟนๆห้องข่าวบันเทิงใช่ไหมฮะ
มีครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปเรื่องของหมดหรืออะไรตรงนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่ผู้กองสหายเจอเหมือนกันครับคืออันนี้ถ้าเกิดว่าใคร
นี่ใส่กิ้ง
อืม
ซื้อไปเนี่ยนะครับคือผงสีขาวๆเนี่ยรอบนี้จะมีความพิเศษคือจะมีสีน้ำตาลน้ำตาลผสมอยู่ด้วย
ครับ
ครับ
คือ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นนวัตกรรมสุดยอดของเรานะฮะเพราะว่าจะเป็นผงเมลอนจากฝรั่งเศส
โอ
นะครับคือเมลอ้นเนี่ยในศาสตร์ของ
อ๋อ
anti aging เนี่ยคือจะช่วยเรื่องผิวด้วยแล้วราคาค่อนข้างสูงมาก
ครับ อืม
เราก็เลยใส่เข้าไปแล้วก็ผลิตที่เกาหลีเลยนะครับคือ
ครับ
คือจะบอกว่าเป็นคนที่ลงทุนมากเลยนะ
ใช่ครับ
ไม่เอาเปรียบผู้
ตั้งใจทำจริงๆ
อะไรดีต้องใช้
บริโภค
ตั้งใจ
ต้อง
เลย
ใช่เนี่ยคืออัน
ดึงมา
เออ
ใช่ค่ะ
นี้เป็นเมลอนจากฝรั่งเศสนะครับคืออันนี้ถ้าเกิดว่าเราผลิตที่เกาหลีเนี่ยจริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยนะ
ครับ
เพราะว่าเราสามารถส่งออกจีนและก็ยุโรปได้ทันทีเลย
อืม
เพราะว่า
อ๋ อ
อ๋อ
มีใบการันตีนะครับ ซึ่งอันนี้เราใส่เข้าไปด้วยจะเห็นผงสีน้ำตาลอยู่ไม่ต้องตกใจ
ครับ
ไม่ใช่ฝุ่นไม่ใช่อะไร เป็นผงเมลอนราคาแพงนะครับแล้วก็นี่ฮะผู้กองสหายก็เจอความใส
อืม
ซึ่งแม้กระทั่งว่าใส่ผงเมลอนที่เป็นสีน้ำตาลลงไปเนี่ยก็ละลายใสเป็นน้ำเปล่า
ก็ยังใส่อืม
แล้วก็
ครับ
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีสีนะครับ ได้โฆษณาอนุญาตอาหารนะฮะนี่นะครับเรียบร้อยนะครับ แล้วก็วางตรงนี้นะ ชงแล้วใสไม่มีสีไม่มีน้ำตาลนะครับ
เออ โอ
กับรูปผู้กองของเรานะฮะซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกเลยผมตื่นเต้นมาก
้
ครับ
นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อคืนครับ 6 ชั่วโมง 100,000 กระป๋องแรกที่อยู่ทางช่องทางออนไลน์เนี่ย
โห
หมดเกลี้ยง
หมดเลย
นี่ไง
6
หมด
เนาะ
ชั่วโมงนะฮะ
6 ชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ
6 ชั่วโมงประมาณ 100,000 กระป๋อง
ปรบมือสิคะ
100,000
นะครับขอบคุณมากเลยที่เชื่อใจวันนี้
ขอบคุณนะคะค่ะ
ครับ
ขอเปิดโปรโมชั่นเป็นที่แรกนะครับคอลลาเจนในการดูแลผิวนะฮะมีซัมซุงการันตีจากเกาหลีนะครับวันนี้เนี่ย1กระป๋องเนี่ยมีผงเมลอนด้วยอยู่ที่กระป๋องละ 1,290 บาทนะฮะ2กระป๋องเนี่ยคือ 2,500 2,600 นะฮะวันนี้ลดเหลือ
ค่ะ
2,490 ก่อนเลยครับแถมฟรีอีก 1 กระป๋องทันที เป็นซื้อ 2 แถม 1 นะครับ ไปดูแลผิวกันนะฮะ ด้วยคอลลาเจน H collagen H ก็มาจาก Hyunbin เลยนะฮะ เป็นครั้งแรกนะครับ คือวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องของความเชื่อใจแล้วล่ะ
ครับ
เพราะว่าสินค้าใหม่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้ว amado นี่อยู่มา 6 ปีแล้วนะครับ วันนี้มี new item นะฮะ เ
ค่ะ
ครับ
ป็นเรียกว่าเป็นพรีเมียมแล้วกันนะครับเป็นใครที่อยากดูแลผิว
อืม
เพราะว่าเรื่องของเมลอนเนี่ยนะครับ ถ้าใครไป search อินเทอร์เน็ตเนี่ยรับรองว่าจะช่วยในเรื่องของ anti aging ด้วยนะครับ
วันนี้ขอบคุณพี่เจมส์แล้วก็พี่
ครับ
เชนมากๆเลย
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมาก
นะครับ
ขอบคุณมาก
เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะ
ครับ
สุดๆไป
ครับ
ขอบคุณ
เลย
ขอบคุณนะคะ
ครับ